นี่ลืมไม่ไงไพ่ลืม เชียงเชียงเชียงใหม่ หรือว่าเชียงราย
มา บนสูงบน
เออ
บนสูงนี่บนบน
สองเชียงนี่แหละค่ะ
บนแล้วบนบนสูง บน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 สูงบนบนสูงบนสูงเออสูงเออ สูงจับมือไฟกันแล้วบ่ปล่อยบ่อยากจับอย่างเดียวเลย ถือไว้กันเลยดอกเอ้าไอ้สั้นนั่นที่ละลูกเอาเลยลูกสู่เขาบัตรเขามันแรง
ถูถูถูอันน่ะ ยัดปากคอมั่วเบาดุ
นั่นเออ เอา สุดท้ายเลยลูก เออเอาเน่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งชื่อคลิปก่อน
เก็บ นี่
มองไม่รู้นะว่าเป็นเลิฟ
เก็บถือเอา
เป็นเด็กหญิงยอดรักเป็นเด็กหญิงรักนะคะ
เอามา
ตั้งขบวน
บนถูกเก็บเอา นี่เก็บเอาถือมึงนี่ถือสูงบน
ไปวันเกิดสาว
สูง สูงนี่สูงสูงเออสูงเออเออสูงเอา
ไปไปคลิป
เอาเออ
เดี๋ยวจะคลิปยัง
เอาดิ้งซ้ายดิ้งขวาโยกซ้ายโยกขวา
ไม่มั่นใจ
เออ อ่า เอาดีใส่มือมันเจ้าเก็บ เก็บถือถือถือแล้วลูกแล้วถือเออ
บ่มีแนวให้กินเตให้กินแน่เป็นอย่างปลอบเพราะใจดี เอาเอาผ่าผ่ามาพันแน่แน่ผ่าในรถเข็นน้องดาวนั่นสวัสดีครับพี่แขก แล้วลาไปอยู่กับขัวเออสวัสดีครับพี่เดือน มาค่ะมามา มากำลังตั้งขบวนค่ะอยากอยู่กับพระเอกไงนี่แหละค่ะทำซ่องสิถือป้ายใดหอดเวลาสิไปแล้วว่างไป
เอาก็ได้เดี๋ยวพี่เอานอนก็ได้ เออมาพี่ ไป
สวัสดีค่ะป้าน้อง
เอาเออ เอา มึงอยู่กันสองตัวแล้วมึงจะได้
ป้าแล้วป้าถ่ายหน้าตัวเอง
เอาเออ
สวัสดีค่ะพี่ก้อยสวัสดีค่ะคุณพี่พัชรินสวัสดีค่ะ
ไป ไปยางมาเออ
คุณพี่สุภาพสวัสดีค่ะน้องอ้อม
ไม่รู้ไม่เอาใครเป็นคนให้
ให้อ่ะ
กูท่านไหนทายดอกป้า
นักเรียนเดอะแก๊งของเราต้องคุณต้องอยู่ข้างหลังสิ
ถ้าได้ทายดอก
เสียต้องอยู่ข้างหลังขบวน
เจ้า
สร้างสร้าง
สูงหมดแล้วจับมือใส่แล้วเออ
งานบุญก็จะเอายั่วยะแบบนี้แหละค่ะคอยดูนะคะ
สูงหมด
เอฟซี
สูงหมดแล้วสูงสูงสูง ไปสูงเออเก็บถือเอาเออเออเออสูงเออ
อ่าเสียสายเปย์ต้องอยู่ข้างหลัง
ถ่ายเลยก็ได้
สูงเออ
มันเหมือนขบวนขันหมากว้าย
กดกดกดแน่นอนกดแน่หนู
กดยัง
เออคอยเออเออล่ะเออ
กดข้างบนน่ะกดจุดวงกลมสีเหลือง
สูงบน
พ่อถ่าย
มันมองไม่
เก็บแล้ว
วิดีโอแม่
เห็น
สูงบนเก็บเอาจับมือนี่
ถ่ายวิดีโอจ้ะ
สูงบนแล้ว
ที่บ้านนะคะ
เลี้ยงบอก
โอ้โหสุดยอดมากขบวนนี้
เดี๋ยวมันก็ถือไปแล้วมันคิดแล้วก็แล้ว
อืมซูแมนเพิ่นนอนนั่งสาวไทย
โอ้ย
นั่งป้าย
นางไพ่
นั่งป้ายค่ะ
นางนางไป
ลูกลูกฉันถือป้ายค่ะ
เลยเป็นนางไปบอกคะ
ค่ะฉันถือป้าย
โอ้โหสุดยอดมากค่ะ
โอ้ย
เห็นอยู่
เออ
ได้กดป้าเพราะได้กดให้บ่นั่น
กดกดกดให้แล้ว
เออกด มือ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 กล้องเฮามีแต่คน มันเอาบ่ได้
มือกลองมันจะคนใบค่ะ
มันมีแต่คนไป
เออ โอ้ยเออ เออ เดี๋ยวจะมาถืออีกพี่ดอก นางลีลาไม่อยากถือเลยเฮ็ด
อยู่เลิศรับก็ได้อยู่ที่เลิศรับก็ได้
ตูที่ก็ไม่ได้ เออนี่แหละ สำคัญนี่แหละ
อย่าถึงเองรถมันปิว
ลมมันปิว เออเออ
มาพี่มาพี่เขางานตัดถนนเขาไหลมาพี่มาพี่
ไม่ยากไร โอ้แคบแคบพางเราไปยังที่ห้อง
มามามาถือกันถือกัน
มาไงมา
วัดมังจะค่อยว่ากัน
โอ้ย เออ โอ้ย
กำลังใจมาเยอะแยะเลยค่ะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าท่านแล้วโอ้โห
เออ เออเออเดินมาแล้วครับ
พอจะเก๊กถือจับลูก
เออปล่อยจับลูกสองตัวไปโอ้ย
อ้าวคน
ต่อทางวิ่งหนี ต่อโชร่ำตี มา เอ๊ะ มา โอ้ย โอ้ยเออ
นี่นะคะรถเข็นนะคะกำลังจะใส่เสบียงด้วย
สายข้อเงาสุดเลย
มาครับมามาดูครับ
มีพวงมาลัย
ดูผู้บ่าวขบวนนำขบวนนาง
ก็ไม่ใหญ่
นะคะให้น้องดาวเพื่อจะให้น้องดาวเป็นสีขาวนะคะพอไปถึงนู่นเราก็จะถอดเสลี่ยงออกนะคะ ก็จะให้น้องดาวเป็นหนุ่มสายเปย์นะคะ
มานะมามาเลย
เห็นไหมล่ะปั๊บ เด็กหญิงพรถ่ายเห็นไหม
เอาไป เอาไปเอาไปเอามาคนได้ถือป้ายพี่น้อง
ชุดไหน ชุดเส้นเลือดอยู่นะ อยู่
ดึงลงดึงลงไปหาเจ้า
โอ้ย โอ้ย ท่านมันหลักหลัก มา
โอ้ย
โอ้ยตก
บันกุกกี้กินแม่เอ้ย
ไปยังไปเรากูจำให้ยังดอกถือรถป้ายดอก คิดได้บนถึงบน
มาถือตัวนี้มั้ยถือป้ายให้
ถือแน่ลูกถือโชว์นะไปยัง เออ
ก็ถือกล้องนั่นแหละถือกล้องแล้ว
มันไม่เคยได้ถือโดนแล้ว
ขนาดพ่อคุณคุยประสานเต
มันที่แรกคือมันหมานอยู่ที่แรกคือยัง
สบายสบายเพิ่นว่า
เออ แล้วพ่อป้ายตกแล้ววะคุกคักคุกคักแล้วว่าญาติเลย
อย่าคุยอย่าพึ่งเว้า
โอ้อะไรพ่อ ถือดีๆลูก
เลิศขึ้นอยู่แม่มาทั้งที่เลย เออเราต้องงานก่อนเออ
โอ้ย
แจ้งชุดน้องนะแม่ลูก แต่พากันขนโหดชุดไปใส่ไปดู
พ่อไปโอ้ย
โอ้ยชุดลูกไส้ข่อยลูดลงลูดลง
ลูกลงทางไหนอยู่
เริ่มกันย่าโพดดาวกับผมโพด
มาเพ่ โอ้อยากแซงเขาอีก อยากแซงเขาไปใส่อยู่
ท่านที่ยัง
อันย่างตัวนี้ล่ะเฮ้ย
น้องดาวครับสวัสดีครับสู้ไม่สู้
นอนนอนนอนมาติด
น้องดาวครับสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้
สู้
สับเลยสับเลย ข้าวน้ำมูกก่อนน้ำมูกเบิ้งลูกเข็นให้น้องน้ำลูก
สู้
เลิฟชุดเลิฟ เลิฟวี่
โอ้ยชีวิตมือรุดขาดอก
เฮ้ย โอ้พอได้สูงรถใส่ผู้นั้นก็ย่างท่าตัวเนาะ เฮ้ยโอ้
มียายไพ่หรือยางไว้ เสือซ่าแน่
ตอนนัดเวลาสองโมงผู้ใด สูงบนเอ้า
เราจะไม่เอาอาเสลียงเข้าไปในงานนะคะเดี๋ยวเขาจะรู้แผนของเราว่าเราจะมาขนเสบียงกลับบ้านเราต้องซ่อนไว้ข้างกอไผ่บ้านพ่อดอย
ไปเลยเนาะ
จะไม่มีใครรู้เลยว่าเราขนเสลียงมาด้วย
เอาเออ เอา เอาเออ
โอ้ยชุดชายเลิฟหวานมากใช่เลยค่ะ
ไป เอา เออหาสูงบนแค่ไปลง มันเห็นหยาดมันหยาดยังอยู่มันหยาดนี่ยังอยู่ มันหยาดนี่ยัง เออ หยาดที่แรกขึ้นเก่งคือแต่ คือแต่เอ้า
โอ้โยโยโย หิวหิวคนเดียวก็ได้ตัวแม่ไพ่พอหิวนะ
ถือมา
ไม่ได้กดซ้ำ ไม่ได้กดทางนี้โอ้ กดไม่ใช่กดไม่ได้กดกดต้องกดตรงนี้
อ้าวบอกว่ากดสีเหลือง
เอา ทุกคน
นี่คือกดวิดีโอ
มาเร็วเออ
ยังบ่เลย
เอาป้าเตือนเนี่ยป้า
มันหยุดเด้ล่ะ
เออให้นั่งขบวนเนี่ย ไปงาน
แม่ประเด็นเนี่ย
ไปขอสาวบ้านไหนอยู่
สาวแก้วมันสาวแก้ว
เออ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
กันหมากมาแล้ว มาแล้วกันหมาก
แม่ไปทาง มาลูกสูงเอาขึ้นสูงมาโพดกระเพิงเวิบกระเพิงเวิบอยู่ แม่มาเห็นทางมัน
โอ้ยลงเลยแม่กินเหยียบลง
เรียน้ำหัวมัน
เบิ้ง เอาลงต่ำๆเนี่ยลูก โอ้ยเลือดลัก ลงต่ำๆเนี่ย
เฮ้ย
อ่ะ นั่น ป้ายรุดยังมาป้ายรุด ป้ายรุดยังมา
มา
แล้วมาแล้วขบวนเดอะแก๊งละสั่น ย้อนแสงตัวนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้
แข่งวงแข่งวงแข่งวง
ปีใหม่มาต่อแถวน้อง
แข่งวงแข่งวงอยู่หลัง โอ้คนโก้คนรอ
เอ๊ะ
อยากได้นี่แหม่น้ำข้อนี่แหม่ให้ได้บ่
บ่ได้ดอก
ตาสายเป
ไว้จะได้มันผู้สาว
อันเขาจะบอกดังเด้อว่าเขาได้รถไปเลี้ยงมาใส่อาหารกลับไปสู่เด็กแกงพ่อ จะเบาอยากอายเพื่อนอยากอายเพื่อน
โอ้ย ปีใหม่ปีใหม่อยู่ดักอยู่รถไฟมา
มีไม้จับรถไถใส่น้อง
โอ้ย ตมันไปไปหรอก
ทางมันบ่สะดวก
ตั้งขบวนเงี้ยพี่บัวตั้งขบวน
ตั้งกระบวนอยู่เฮียนพี่บัวเพราะว่าเฮียนพี่บัว น้องดาวถอดเสลียงไปใช้
ต้องกระบวนอยู่นี่ได้เลยเว้ย
ถอดไปนี่ก็ได้ตัว
เอา
ใจแห้งใจแห้ง
ใจแห้ง
ย่างมาจนว่าเฮียแตก
เอา
ยางมาจนเฮียแตกเฮียแตน
อันอันพ่อพ่อผู้สาวเขาต้อนรับพ่อเนี่ยพ่อ เอาไปบัด
ตอนรับก็ตอนรับก็ย่างกันไปเลยแล้วเฮา
ไปไป ไป
ดึงคืนดึงคืนพ่อดึงคืน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว่าถอดไปนี่จ้าเขาไปพุ่นมันเลี้ยวยา
โอ้ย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 
ว้าย มันจะว่าสิไปจังไหน
ไปไปพุ่นละไปจอดพุ่นละ
จอดอยู่
มีใจบ่น้อง
ไป
แล้วไงอย่ามาอย่ามา ป้าไปยืนไปยืนซอยอ่ะเลยเราเลยมันมาหาของ
เดี๋ยวจะเอาน้ำ
เราเขาจะถึง จะให้สร้างซื้อหรือว่าจะได้
แต่ทางถือจ้า รอพระเอกเย่อันนี้
สวัสดีครับ
โอ้จะพาเพิ่นมา แล้ว โอ้ยมาสิมาขอสาวแม่ค่ะ
มาขอสาวเออเอาอันนี้ละบ่เจ้าสิมาขอสาวนี่
หันหลังค่ะ คนไหนค่ะ ลูกเคย มาเชือกไหนเลือกเลยสามเคย
สามคือ
เน้น
ไปมาเพ่มาเพ่มากันประตูก่อน
โอ้ยมากันกันยังมาจ้างไปนี่เฮา แม่ไพ่ได้ยังมาตั้งประตูเงินประตูทองคนบัดนี้เฮา
เลิศปอง
กองเลย
อันเพิ่นกันตรงนี้ออกกองคนเนาะ
แม่นเพิ่นรอดมันป้ามันนี่ไม่ใช่ไพ่ก็รอดปองรอดเอาเลย
เออ
อะไรครับ
ออกกองขาดเนาะเฮาเนาะ อ่ะรอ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 พระเอกอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ รอพระเอกน้อยมาถือป้าย
เจ้าภาพเอออะไรนะ บอกไปน้ำกันนะละไปน้ำกันนะ
ไปพร้อมกันนั่นล่ะ
Happy birthday แก้วตาพนาวา ต้นหลังคานว่าจังใดนั่น
อ่านมาจังไดการก็เอาโลดแม่อัน
ไผไผหนวดไผไผไวหนวด
แม่ที่เพิ่นอ่านเอาดอกพ่อใหญ่ไผอ่านบ่ออก
ไผไวหนวดเงาเนี่ยไผไวหนวด
จักล่ะคือมันรอเถอะบู
พอพอหูสาวเด้เราไวหนวดเงา
เนาะแมน
เราคือแบบมีป่าอยู่น้ำวะ
ต้องเข้มเอ้ยป่าพนะคือบ่มีป่าอยู่น้ำพนะ
ป้าเอ้ยป้ารักเอารถป้าเอ้ย
สาวปีเราอยู่ข้างหลังนะคะกับเลิฟลี่นะคะ
รักได้บ่ฮึ
โอ้ยอยากได้ตาอันพ่วงมาไล่นี่ล่ะ
อันทั้งที่เพิ่นกินถ่าแล้ว ทั้งที่เพิ่นกินถ่าแล้ว
เลิฟลี่เกิดมือไหน
เลิฟลี่เกิดมือนั่น
มือไหน
เลิฟเลิฟลี่เกิดยามมื้อคืนแหม โอ้ยหมดหมดหมด โอ้ยหมดหมดหมด
มาต้ามาต้าอยู่นี่
โอ้ถ้าว่าจังซี่ล่ะนี่ข่อยบ่กล้า
เข้าไปอีกเดินเข้าไปอีกไป
เอามาครับ
มามาครับลูกพี่มาเลย
เพิ่นแม่เป็นหยัง
ถ่ายถ่ายคลิปเอา
เดี๋ยวได้แล้ว
โอ้ยจะแม่นคึกคืน
มันหลายเครื่อง
แล้วมาแล้วโยโยโย
ดีๆไปเดิน
เอาคือบ่มี
โอ้ลุดแล้วลุดแล้วลุดแล้ว
หัว
เดิน
โอ้ยขบวนเจ้าเบา มันก็หมุนอุ้ยปุ้ยนะคะ
ขบวนเจ้าบ่าวมันก็เป็นอย่างสี่มาสายแถมยังมุนปุยอีก
เจ้าบ่าวบ่มีเครื่องอันขั้นประตูอันใต้ข้าอัน
เย้มีอยู่ได้ล่ะ
สงสัย
ไหน
โอ้นั่นรุดละนั่นรุดละที่ปีเก็บได้ละเอาเด้อ
มีอยู่ได้ล่ะเงินเหรียญในกระเป๋า
เอามาคล้องข้อแม่ไพ่ซะสันแม่ไพ่จะเป็นคนยางก่อนเอง
มาค่ะมาหนึ่งสองสามย่างเลยละ
ทางมาเร็วเลย
หนึ่งสองสามปล่อยเพลง
แต่ละแล้ว
หนึ่งสองสามปล่อยเพลง
อิ๊ว
ปล่อยเพลง
เป็นมันสาวเป็นมันสาวเพิ่นว่า
มองตุ่มมง เพลงมองตุ่มมงหรือเพลงหยัง
โอ้ย โอ้ย
ไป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 
ยังดอก ยังแต่ดอก ไม่แต่ดอกไปทางใดล่ะเฮาบัดตานี่เฮา จ้าเจ้าของงานมันเกิดต้นนั่น โอ้ยผิดผิด เดี๋ยวเขาซอยผิด
โอ้ย พวงมาลัยมันหลายโอ้ยเฮ็ดจังไดได้ล่ะค่ะ เนาะพากันกันประตูเงินประตูทองเบิดจังซี่ล่ะ
กันมามีบ่มีอันประตูก็ประตูเครื่องกันเอาก็ลวงลวงออกมาเลย
ไปค่ะไปค่ะไป
ลวงมาเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยกินลูกหัวทั้งคุณลอยแล้วทั้งคุณลอยแล้ว โอ้ยใครลอยใครลอยโอ้ย
พี่นกตัวนี้
จับเลย กูก็บอกไปเนี่ยต่อ
หาตายตั้งที่ลอยแล้วโอ้ยหิวแห้ง บอกกินก่อนเด้อค่ะหิวแห้งว่าซั่นว่า